อ้าวสวัสดีจ้าวันนี้ตายายสายลุย เข้าป่า เข้าป่าก็หาเห็ดเลยพี่น้อง สีกเดียว เห็ดไอนี่ แล้วสีกเดียวเลยพี่น้อง ไว้เขาเขี่ยเนาะ นี่ มาหาเห็ดกัน ไหนได้เห็ดอะไรเหรอโชว์หน่อยสิคะ โอ้เห็ดแดงเห็ดก็แดง อืม วันนี้มาไม่ค่อยมันเท่าไรดอกจ้า วันนี้ไม่ค่อยมันเท่าไรดอกเด้อ นี่ นี่เฮมุนได้ ไม่ได้ถ่ายตอน เก็บเห็ดให้ดูเด้อ ไม่ค่อยได้ก็เลยจะ พากันหันหน้ากับรถละ หันหน้าไปหารถละจ้าวันนี้ บรรยากาศน้ำไหลในป่าพี่น้อง นี่ดู บรรยากาศในป่าวันนี้ ให้ดูชมบรรยากาศ นี่ผลสรุปวันนี้ นี่ ได้คนละพ่อได้ต้มอยู่จ้านี่
เฮ็ดคนนี่เก็บงามไปไปเฮ็ดเก็บอย่างงาม
พ่อได้ต้มอยู่ ไหนได้
นี่ผลงานพี่น้อง
โอ้ยนี่ น้อยพอได้อยู่
คนมันหมาเนาะ
ไหนได้ไหนได้
แน่นอน
ไหนเนาะไหนดูสิ นี่ได้หนอพังหนอโจดว้าว สุดยอดนี่
แซ่บ
สำนี่ก็พอแล้วดูว่า เอาทุกอย่างเลยจ้าวันนี้ดูดึง
เอาครัวใส่พริกผง
กลับได้เลยจ้าวันนี้ พี่น้อง อีกแล้วดูดึง ดอกกำลังงาม จ้าเห็ดโคกเหลืองเลยเนาะ โคกเหลืองก็อ้าว อาดนี่ นี่ อืม อืม มีแต่กำลังน้อยๆนี่ น้อยๆก็มี แต่น้อยๆอยู่เลย สุกก็มี อ้าว ไอ้ไม้ปัง อืม นี่ น้องวันนี้มันจะเก็บคกเหลืองปาดดู นี่ ได้คือกัน นี่ ดู อืม นี่แต่เห็ดคกเหลืองค่ะพี่น้อง โอ้เลือกออก อืม อืม